สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจอยนะคะ ฉันมีหลายๆเรื่องที่จะมาเล่าความทรงจำแบบแปลกๆ อาจจะผิดศีลธรรมบ้าง แต่ก็เป็นความทรงจำที่ครั้งหนึ่ง ที่ฉันรู้สึกประทับใจที่ไม่รู้ลืมเลยค่ะ ซึ่งเรื่องที่ฉันจะเล่าให้ฟังในวันนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่จอยกับน้าชายของเธอนั่นเองค่ะ เพราะสถานการณ์และบรรยากาศมันพาไป ทำให้เธอเคลิ้ม และความรู้สึกที่มีต่อน้าชายของเธอ มันอดไม่ได้จริงๆในเรื่องแบบนั้นที่จะเกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันปีใหม่ปีที่แล้ว ซึ่งไม่สามารถออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆในกลุ่มได้เหมือนทุกๆปี เพราะสถานการณ์โควิดเป็นเหตุ จึงทำให้จัดงานเลี้ยงปีใหม่แบบเล็กๆ ซึ่งมีเฉพาะกลุ่มญาติๆและคนในครอบครัวเท่านั้นเองค่ะ ในตอนแรกๆ จอยก็ไม่สนุกเท่าไหร่ เพราะเธอรู้สึกว่ามันเหงาๆ มันไม่คึกคะนอง เหมือนอยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆของเธอ แต่เธอก็ได้แค่คิดเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้เธอไม่มีแรงจูงใจในการเคาน์ดาวน์เลยสักเท่าไหร่ จนกระทั่ง จอยเห็นผู้ชายร่างหนา หุ่นแมน ความสูงของเขาก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ เขาดูหล่อ เท่ สะอาด นั้นคือน้าชายของจอยนั่นเองค่ะ จอยเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามาตั้งแต่ทีแรกๆ จอยถึงกับยิ้มหน้าบานเลย ที่ดีใจว่าน้าชายมาร่วมงานนี้ด้วย ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เพราะเขาไปทำงานที่กรุงเทพ ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กๆ ด้วยหน้าตาของเขาดูเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ น้าชายของจอยได้ดูแลตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ เธอได้มองน้าชายและก็หลงไหลในความหล่อของเขามากเลย ทำให้เธออดคิดที่จะมีใจให้ไม่ได้ เธอได้นั่งดื่มกับญาติญาติในบรรยากาศเหมือนมีแรงบันดาลใจและแรงดึงดูด เลยทำให้วันนี้เป็นอีกวันที่เธอได้รู้สึกเหมือนสาวน้อยกำลังแย้มบาน ในระหว่างดื่มและคุยกันเรื่องทั่วๆไปนั้น กับญาติๆสักระยะหนึ่ง น้าชายของจอยเหมือนเขาจะรู้ว่าเธอแอบมองเขาอยู่บ่อยๆ แต่ตอนนั้นญาติผู้ใหญ่ พวกพ่อกับแม่ลุงป้าน้าอา เธอยังร่วมรับประทานอาหารร่วมกันอยู่เลยค่ะ มันทำให้เธอได้แต่เก็บอาการและความรู้สึกไว้ในใจ และก็ได้สอดส่องสายตา แบบเป็นระยะระยะให้น้าชาย จนพอเวลาผ่านไป จนเกือบจะห้าทุ่ม พวกผู้ใหญ่ก็เริ่มเมาเมากันแล้ว และก็เริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ จนพวกเขาได้แยกย้าย ออกจากกันกลับบ้านใครบ้านมัน เหลือแค่คนในกลุ่มไม่กี่คนเองค่ะ ซึ่งมีหลานๆและก็น้าชายร่วมด้วยกัน รวมรวมแล้ว ก็ที่เหลือก็มีกันอยู่สี่คนค่ะ ทำให้น้าชายได้จังหวะถามจอยขึ้นมาว่า เป็นยังไงบ้างล่ะจอย อยู่บ้านสบายดีไหมช่วงนี้น่ะ ก็สบายดีนะคะ แล้วน้าล่ะคะ สบายดีหรือเปล่า ไปอยู่ที่กรุงเทพมาตั้งนาน ทำเอาจอยจำไม่ค่อยจะได้เลยนะคะน้า จ้า น้าก็สบายดีเหมือนกันแหละ น้าชายตอบมาอย่างไพเราะแบบเอาใจหลานสาว จอยเห็นหน้าตั้งแต่ทีแรกๆแล้วนะคะ ที่น้าได้เดินเข้ามา จอยแทบจะจำน้าไม่ได้เลยนะคะเนี่ย จอยนึกว่าหนุ่มที่ไหนมาซะอีก ก็น้านี่แหละจอย จอยก็พูดชมน้าเกินไปแล้ว น้าก็แอบมองจอยมาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่น้าเดินเข้ามา แต่น้ายังไม่กล้าถาม เพราะช่วงนั้นญาติญาติผู้ใหญ่เขายังเยอะอยู่ หรอคะน้า ถ้างั้นวันนี้น้ากินให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจอยจะคอยเสิร์ฟให้น้าเองค่ะ จากนั้นสีหน้าของน้าก็อมยิ้มหัวเราะชอบใจ พร้อมกับเอามือข้างขวาของเขาได้ยกแก้วขึ้นมาดื่ม กับสายตาอันแหลมคมชัดที่ได้มองมาที่หลานสาว หรือตัวของเธอนั่นเองค่ะ เราสองคนได้นั่งคุยกันเรื่องราวต่างๆนานา จนน้าชายอดที่จะถามขึ้นมาไม่ได้ว่า จอย ตอนนี้มีแฟนหรือยังล่ะ ทำไมนะไม่เห็นผู้ชายมานั่งข้างๆจอยเลยล่ะ อ๋อ เหรอคะน้า ตอนนี้จอยยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ แล้วน้าล่ะคะ ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ เพราะจอยได้ยินแต่ผู้ใหญ่เขาพูดกันนะคะ ว่าน้าเคยมีแฟนแล้ว แต่ก็ได้เลิกลากันไปนานแล้ว จอยเลยสงสัยว่าน้ามีแฟนใหม่หรือยังคะ น้ายังไม่มีใครหรอกจ้ะ ตอนนี้นะ น้ายังอยากจะพักผ่อนอยู่คนเดียวไปก่อนน่ะ น้ายังคงไม่คิดเรื่องแบบนี้กับใครหรอก น้ายังไม่อยากมีภาระตอนนี้น่ะ หรอคะน้า ถ้างั้น ถ้าผู้หญิงมารักน้าตอนนี้ล่ะคะ น้าจะชอบเธอไหม ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าถูกใจน้าน่ะ เธอแกล้งถามน้าชายแบบเบาๆ น้าชายเธอพูดและมองหน้าเธอด้วยชม้ายชายตา นิสัยผู้ชายที่ส่งซิกให้ผู้หญิง บ่งบอกถึงความเจ้าชู้ จากนั้นมือของน้าชายก็ได้ไปหยิบเครื่องดื่มมารินให้เธออย่างอ่อนโยน เตรียมพร้อมที่จะให้เธอดื่มไปด้วยกันในคืนนี้ ตอนนี้จอยเริ่มเมาแล้ว และก็ได้หลุดปากพูดออกมาอีกครั้งว่า จอยดีใจนะคะที่ได้เจอหน้าน้า และก็ได้อยู่กับน้า จอยรู้สึกดีจริงๆเลยค่ะ และมีความรู้สึกอบอุ่นมาก ที่ได้อยู่กับน้า เธอมองเห็นแต่หน้าน้าชายกำลังหัวเราะเธออยู่เบาๆ พร้อมได้ขยับตัวเข้ามาหาเธอใกล้ๆ และก็ค่อยๆโน้มตัวมาหาเธอแบบเบาๆ ตอนนั้นเธอสังเกตได้ว่ามือของน้าชายกำลังอยากจะสัมผัสเรือนร่างบางๆของเธอเข้าแล้ว แต่ตอนนั้นเธอรู้สึกว่ายังไม่มีโอกาส เพราะยังมีหลานอีกสองคนที่ยังนั่งอยู่คนละมุมอยู่เลยค่ะ แต่จอยก็รู้สึกว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นได้เมากันหมดแล้ว เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง จอยได้คุยกับน้าชายจนเพลิน จนหันไปมองอีกที หลานอีกทั้งสองคน เขาได้พากันหนีไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาไม่ได้บอกไว้เลยค่ะ สงสัยติดลม และจะไปต่อที่อื่นกับเพื่อนๆ ส่วนจอยกับน้าชายยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาเคาน์ดาวน์ เวลาเที่ยงคืน ซึ่งเหลือแค่จอยกับน้าเพียงแค่สองคนเองค่ะ บรรยากาศค่ำคืนนี้มันช่างอากาศเย็นสบายและบรรยากาศดี มีแสงพลุดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เสียงดังไปทั่วกังวาน คืนนี้จอยมีความสุขที่สุดเลยค่ะ ที่ได้อยู่ดูพลุแสงสีดอกไม้ไฟ คู่กับคุณน้าชายของเธอ ขณะที่เธอกำลังมองขึ้นไปดูดอกไม้ไฟอยู่บนท้องฟ้าอยู่นั้น มือใหญ่ร่างหนาได้มายืนอยู่ข้างๆตัวเธอ เขาได้มาสัมผัสที่ไหล่อันบอบบางของเธอ และโอบกอดเบาๆ จนลำตัวของเธอได้แอ่นไปแนบชิดกับชายร่างหนาๆอย่างอบอุ่น จากนั้นเธอได้ซบหัวลงไปที่ไหล่กว้างอันแสนจะวิเศษ พร้อมกับเธอได้ชะไม้ชายตามองแบบเชื้อเชิญให้กับน้าชาย พร้อมกับน้าชายมองมาที่เธออย่างสุดซึ้ง ซึ่งดูเหมือนน้าชายของเธอจะสนใจเธอเหมือนกัน และเป็นอย่างที่เธอคิดไว้จริงๆค่ะ คุณน้าคะ ชอบหรือเปล่าคะ จอยหมายถึงอะไรเหรอ น้าไม่เข้าใจเลยอะ จอยหมายถึงคุณน้าชอบดอกไม้ไฟหรือเปล่าคะ อ๋อ ชอบสิจ๊ะ น้าว่ามันสวยดีออกนะ ค่ะคุณน้า มันสวยดีจริงๆนะคะ มันมีตั้งหลายสีที่แตกต่างกันออกไปเป็นวงกว้าง จอยดูแล้วมันมีสีสันดีนะคะคุณน้า จอยชอบมากเลยค่ะ หลังจากนั้นจอยก็ได้แอ่นตัวออกมาจากไหล่กว้างของน้าชาย พร้อมกับสายตาที่มองสบตากันกับน้าชายอยู่ระดับหนึ่ง และแล้วจอยก็อยากทำตามความรู้สึกของตัวเอง แต่ไม่ใช่ตรงนี้ เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังคิดอะไรอยู่กับน้าชาย รู้แต่ว่าตอนนั้นมันรู้สึกร้อนรุ่มไปหมดทั้งตัวแล้ว ขณะนั้นคนในบ้านเขาก็ได้พากันหลับและก็ไปพักผ่อนกันหมดแล้วด้วย เหลือแค่จอยกับน้าชายเท่านั้นเองค่ะ คุณน้าคะ จอยอยากเข้าห้องน้ำจังเลยค่ะ แต่จอยกลัวนะคะ คุณน้าช่วยพาจอยไปได้หรือเปล่าคะ ได้สิจ๊ะ น้าก็มีความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแหละ แต่ว่าจะเข้าห้องน้ำไหนดีล่ะ น้าก็อยากเข้าห้องน้ำพอดีเลยนะ จอยว่าไปเข้าห้องน้ำข้างนอกดีไหมคะคุณน้า มันโล่งดีค่ะ จากนั้นน้าชายได้เดินจับมือเธอไปที่ห้องน้ำอยู่ด้านหลังของบ้าน ซึ่งระยะห่างจากตัวห้องน้ำกับบ้านประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ค่ะ และบริเวณนั้นมันมืดมาก จะมีไฟก็มีแต่ในห้องน้ำ และเวลาเปิดไฟในห้องน้ำจะมีแสงไฟผ่านออกมาจากข้างในแบบสลัวสลัว แต่ก็มองเห็นกันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ในระหว่างที่เธอเข้าห้องน้ำอยู่นั้น เธอได้ถามน้าชายขึ้นมาว่า คุณน้าคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ จอยกลัวค่ะ น้าไม่ไปไหนหรอกนะ น้าก็อยู่ที่นี่แหละ ค่ะคุณน้า อีกแป๊บเดียวจอยก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณน้าล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีหรือเปล่าคะ น้ายังไม่เรียบร้อยดีเลยจ้ะ รอแป๊บเดียวนะ ในขณะนั้นที่จอยได้เข้าไปทำธุระในห้องน้ำนั้น เธอรู้สึกว่าน้าชายกำลังทำธุระอยู่ข้างนอกเหมือนกัน เธอถึงคอยถามน้าชายอยู่ตลอดเวลาว่า เรียบร้อยดีหรือยังคะคุณน้า เหตุการณ์ตอนนั้นเลยเป็นเหตุให้เธอกับน้าชายได้อยู่ด้วยกัน อยู่มุมมืดแบบสองต่อสอง และในขณะเดียวกันนั้น ที่เธอได้ออกมาจากห้องน้ำแล้ว และมายืนอยู่ข้างๆ คุณน้าชายมีเสียงพลุดังขึ้นมาอีกลูก เลยทำให้จอยรู้สึกตกใจ เผลอตัว พุ่งเข้าไปกอดลำตัวของน้าชาย เข้าเต็มๆ ด้วยอ้อมกอดของเขาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยทีเดียวค่ะ จนเธอรู้ตัวรู้สติอีกที ก็อยู่ในอ้อมกอดของน้าชายของเธอเข้าแล้วค่ะ อุ๊ย คุณน้า จอยขอโทษนะคะ จอยกลัวมาก เลยทำให้จอยไม่ทันได้ระวังตัวเลยค่ะ ขวัญอ่อนนะเราเนี่ย จริงๆเลยนะ น้าก็อยู่นี่ทั้งคน คุณน้าคะ ก็จอยตกใจนี่คะ น้าชายพูดพร้อมโอบกอดเธอไว้ และเอามือลูบหัวเธอเบาๆอย่างน่ารัก ด้วยความรู้สึกเธอตอนนั้น อยากลองกับน้าชายเข้าซะแล้ว เพราะเธอก็มั่นใจว่าน้าชายของเธอก็คิดเหมือนกันกับเธอเช่นกันค่ะ แต่จอยก็ได้แต่หักห้ามใจตัวเองไว้ และก็ตัดสินใจพาน้าชายเดินออกมาจากจุดนั้นสถานที่นั้นที่หน้าห้องน้ำ และมานั่งข้างในบ้านเหมือนเดิม แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น จอยได้ประทับใจกับน้าชายมาก ที่มาแบ่งปันความสุขให้เธอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาอันสั้นๆ เพียงแค่คืนเดียว เธอก็ภูมิใจมากกับน้าชายคนที่เป็นที่รัก จากนั้นจอยกับน้าชายก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านไป เรื่องราวนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ